สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมมิสเตอร์ป๋องในช่องคนหลงทาง Channel นะครับ คลิปนี้ก็พามาทำงานเช่นเคยครับผม เป็นคลิปที่ผมใช้เวลาทำถึง2 วัน <laughs> เพราะว่า ไปใส่หินมาไว้แล้วครับ แล้วก็แวะเข้าบ้านแล้วก็เอามาส่งอีกทีก็เช้าอีกวันหนึ่ง ก็ได้ไปใส่หินที่โรงโม่ครับ เมื่อวานก็ พี่ศักดิ์จัดการ ตักหินให้เรียบร้อย ก็ได้มีโอกาสเจอกับเสี่ยออฟนะครับ เสี่ยออฟ ก็ได้คุยกันแป๊บเดียวทักทายกันนิดหน่อยฮะเพราะว่า
ไอ้ยังลูกพี่
รถ
ใส่ยังครับ
ผมก็จะรอเข้าชั่งหนัก
เดี๋ยวไม่ได้ใส่เข้าบ้านวันนี้มันติด
เสี่ยออฟก็เขาก็จะลงไปใส่หินก็ได้คุยกันแป๊บนึง จริงๆอยากคุยด้วยนะครับไม่ได้คุยกันนานแล้วครับ
อ๋อ
แต่ก่อนนะวิ่งงานด้วยกันอยู่
ครับผมไม่ลงครับโอเคครับ
เสี่ยออฟน่ารักนะครับ เสี่ยออฟครับเสี่ยออฟก่อนวิ่งงานด้วยกันประจำฮะ ยังคิดถึงเสี่ยออฟฟังผมดูผมนะยังคิดถึงนะ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมจะไปนั่งคุยด้วยเป็นกิจจลักษณะสักหน่อย นี่ก็กำลังออกจากร้านสอครับเอาทรายมาส่งเขา ทางก็ค่อนข้างแคบนิดหน่อยครับ มันเป็นทางในเมืองนะ ในเมืองจริงๆ เมื่อวานหลังจากที่ใส่หินเรียบร้อยผมก็ เอารถเข้าไปจอดที่บ้านก่อน แล้วก็ตอนเช้าวันนี้ก็ออกมา ก็หินมาส่งที่แพนนะครับ งานเดิมๆของผม นานๆทีจะได้ออกไปแบบ งานข้างนอก ส่วนมากก็แพน ช่วงนี้ก็จะมีบางครั้งก็ขึ้นเชียงดาวครับ เอาหินไปส่งให้เขาที่ลานสต็อกที่ บายพาสเชียงดาว เป็นงานเมืองคองเหรอครับ แต่วันนี้เอาเข้าแพนครับ โอ้โห ถนนแคบเอาการเลยนะครับเนี่ย ต้องค่อยๆออกไปครับมันทางแคบรถเรามันใหญ่ เลี้ยวนี้แหละครับชอบ จะเอ๋กับรถเล็กเพราะมันเป็นหักศอกตรงนี้ฮะหักมุมตรงนี้ แล้วก็มันบังด้วยฮะรถบางทีรถมาข้างบนเขาไม่เห็นเรา เราต้องคอยชะเง้อดูก่อน เนี่ยฮะ เราก็ค่อยแย่ ตรงนี้ก็บังนะ ชะเง้อตรงนู้น ไม่มีก็ออกครับ ร้านสอเราก็ส่งประจำครับ เอาทรายมาส่งเขา ตรงงานตรงนี้แหละฮะที่ผมมาเจอกับ พี่เอ22ล้อพาเพลินตอนโน้นที่พี่เอเขาทำคลิปอยู่ อ้าวพี่มาหลบอะไรตรงนี้ ไม่ต้องเข้าลึกก็ได้ครับ นี่นะผมจะโดนผมเสียว กิ่งไม้ข้างบนนี่แหละผมไม่ได้เสียวอะไรหรอก โอเค เลย ขอบคุณครับจอดให้ครับ พูดถึงรถเล็กเขาก็มีน้ำใจนะครับ บางคนเขารู้จังหวะตรงนี้มันแคบเขาจะจอดรอ ตรงนี้ยังไปไม่ได้ฮะ เขาก็จะจอดให้ทางเราไว้ก่อน เราออกมาได้ก็ มารยาทคนไทยก็ขอบคุณเขาครับ เขาอุตส่าห์จอดรอเรา หลังจาก ผมที่ลงหินที่แพนเรียบร้อยแล้วก็ ตีรถเปล่าออกมาใส่ทรายนะครับ ใส่ทรายตรงแยกนะฮะ เลยปั๊มบางจากมาหน่อยนึงเลยป้อมทางหลวงแม่แตงมาหน่อยนะ มันเป็นท่าทรายของอุทัยครับ เอามาใส่ทรายตรงนั้นแล้วก็เอามาส่งร้านสอนี่แหละครับ ทางเข้าเขาค่อนข้างแคบนิดนึงเดี๋ยวต้องรอจังหวะรถ ถนนเส้นนี้ก็รถเยอะพอสมควรนะครับ ยิ่งเย็นๆมาเนี่ยโอ้โหติดเลยแหละ พอออกไปนี่มันก็จะเป็นแยกเขาเรียกแยกอะไรอะ แยกข่วงสิงห์อะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ค่อยจะชินกับถนนในเมืองสักเท่าไหร่แล้วครับอย่างว่าเราแล้วครับ รถใหญ่เรา เข้าเมืองจริงๆอะไปไม่เป็นนะครับ รถเยอะๆอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ค่อยงานเราไม่ค่อยจะมีหรอกครับในเมืองบางทีก็แถวชานเมืองรอบนอกอย่างเงี้ยฮะ ในเมืองจริงเนี่ยโอ้โห นานๆเข้ามาทีนี่งง หลงนะ ในตัวเชียงใหม่นี่ผมหลงบ่อยนะผมเข้าไปบางทีผมจะไปตรงนู้นตรงนี้หลงฮะ ไปโผล่นู่นโผล่นี่แต่หลงแล้วไม่ยอมถามใครไง จะว่าหยิ่งหรืออายก็ไม่รู้แต่ก็ดันไปงั้นนะไปพอมันไม่ใช่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ก็หาวนเข้ามาใหม่ เวลาเอารถที่บ้านมา อาการก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ หลงในเมือง พอใส่ทรายเสร็จเรียบร้อยก็ เข้ามาส่งที่ร้านสองนะฮะ ชั้นสองนี่ดีที่ว่าเขามีช่วงให้เราวนรถได้ พอเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเลี้ยวก็เหยียดรถ แล้วก็ถอยเข้าไปใน ที่กองทรายเขาแหละครับ ก็ถือว่าสะดวกอยู่ครับ ไม่ถือว่ายาก ตอนนั้นผมมาใหม่ๆผมมาครั้งแรกผมโอ้โหเห็นหนทางผมไม่ แบบ ทางเข้ามามันแคบอะ เราก็โอ้โหจะเข้าไปจะกลับรถอะไรมีที่กงที่กลับไหมพอเข้ามาข้างในก็กว้างครับกว้างรถผมม้วนได้ เข้าชาเย็นม้วนเดียวเลย เอ๊ะแถวนี้ทำไมมันมีอะไรสวยๆงามๆเนี่ย ครับหลังจาก ส่งทรายเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเดินทางกลับบ้านเราครับ ผมใช้เส้นทางนี่แหละครับที่มาถึง มันจะมาเส้นอะไรอ่ะเขาเรียกเส้นซุปเปอร์เชียงใหม่ลำปางวะ ก็ไม่แน่ใจแยกของสิงห์นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย แยกนี้ต้องส่งเยอะๆครับ เพราะว่ามันจะมีมุมตรงมุมเนี่ยฮะ มันมีมุมตึกอยู่ยื่นออกมา ถ้าเราไม่ส่งเยอะแล้วขอบเราไปชนมุมตึกเขาอีก นะตรงนู้นแหละเห็นไหมมันมีมุมยื่นออกมาหน่อยนึง โอเคต่อไปก็เดินทางกลับบ้านเราครับผม พักผ่อนพรุ่งนี้ ลุยงานต่อไปครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจกับ คนหลงทาง Channel สำหรับคลิปต่อไปจะมีอะไรให้ท่านได้ติดตามรับชมก็ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ